อันนี้ใหญ่เนี่ย นี่ดิ ตัวนี้นะ โอ้โห ฟัดกัน มันชื่ออะไรบ้าง บ่รู้จักชื่อแล้ว
เริ่มจำบ่ได้แล้ว
<laughs> หลายโตจำบ่ได้ ตาปัน งัวชื่อหยัง มีชื่องัวไหม ชื่อหยัง คู่โตนี่ชื่อหยัง
บักคำแพง บักคำแพง
บักคำแพง
แล้วก็บัก
คูณคำ
คูณคำ
คูณคำ คำแพง เอาแฝดกันปะนี่ มันคือกันแท้ มันคือแฝดแท้
เกิดไล่เลี่ยกันเฮ้ย
เอามันท้องแม่เดียวกันไหมนี่
คนละแม่
อันนี้อันไหนแม่มัน นี่ว่าขาวๆ นี่
เออ แม่แดงทั้งคู่